เรามาดูน้ำหนักวันที่ ห้าสิบห้า นะครับ ว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ ลงมาที่ หนึ่งร้อยหกจุดหก แล้วครับวันนี้ อ่าครับ ตอนนี้ก็ ออกมาส่งน้องมะนาวนะครับ มาเรียนร้องเพลงนะครับ ช่วงบ่ายสามโมงนะครับ ที่ยามาฮ่า ตอนนี้ผมก็นำมือถือนะครับ ออกมาเพื่อจะตัดต่อด้วยระหว่างรอน้องมะนาวเรียนร้องเพลงนะครับ ทีนี้นะครับ ในคลิป B-roll ของเราเดี๋ยวดูนะครับ ว่าประมาณสักชั่วโมง สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ จะ ตัดต่อเสร็จไหม ตอนนี้เวลา สองโมงสี่สิบละ นะครับ ก็มีเวลาน่าจะชั่วโมงเดียวนะครับ ในการตัดต่อคลิป B-roll นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ว่าเราจะตัดต่อ ได้เสร็จไหม คลิปหนึ่งนะครับ ค่อนข้างที่จะ เอ่อไฟล์เยอะอยู่นะครับ สามสิบ กว่าตัวเลยนะครับ เพราะว่าเราตัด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  ข้อสำคัญนะครับ ในการทำคลิป B-roll คือการต่อเฟรมนะครับ การต่อระหว่างคลิปเพื่อให้มันดู smooth ที่สุดนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอนนี้มาแวะซื้อกาแฟนะครับ ที่อเมซอนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่ยามาฮ่ากันเลย นะครับ เดี๋ยวรอซื้อกาแฟก่อนนะครับ จะน่าจะ ประมาณอีกสักชั่วโมงหนึ่งพอดีนะครับ ในการตัดต่อคลิปนะครับ แล้วก็ตัดต่อผ่าน CapCut เนาะ อ่า โอเคครับผมไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันในโปรแกรม CapCut นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับ อืม เดี๋ยวผมปรับไมค์นิดนึงนะครับ สวัสดีครับอีกครั้งนึงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่องพ่อบ้านสตอรี่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงลดน้ำหนักนะครับ ของช่องพ่อบ้านของเรานะครับ ด้วยการควบคุมอาหารและออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าวันนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ ผมขออนุญาตเปิดนะครับ ลืมเปิดไลน์มาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ เพื่อนๆครับสักครู่นะ สักครู่นะ นะครับ ผมขอปิดแจ้งเตือนหน่อยนึงนะ อ่ะ นะครับ เรามาดูวันนี้นะครับ วันนี้ต้องบอกเลยเพื่อนๆ ผม แคลอรี่ที่เหลือนะครับ สี่ร้อยสามสิบหก แคลอรี่ วันนี้ถ่ายมื้อเดียวนะครับ แคลอรี่เหลือเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เมื่อวานคาดการไว้จริงๆนะครับ น้ำหนักที่ชั่งตอนเช้านะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดหก กิโลกรัมนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ ตบมือเลยครับ ตบมือเลย เหลือ หนึ่งร้อยหก นะครับ เพื่อนๆ น้ำหนักลดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็มาดูแคลอรี่นะครับ ที่รับวันนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก แคลอรี่นะครับ แล้วก็ออกกำลังกายวันนี้นะครับ รวมถึงการเดินด้วยอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสอง แคลอรี่นะครับ <coughs> จะเห็นว่าแคลอรี่ที่ผมรับต่อวันนะครับ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ จริงๆผมน่าจะต้องทานถึง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าอย่างนี้ก็พอได้นะครับ พอได้ พอได้อยู่นะครับ มาดูโภชนาการของวันนี้กันดีกว่านะครับ ว่าวันนี้โภชนาการเท่าไหร่นะครับ โปรตีนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมนะครับ ก็เกินไปเยอะนะครับสำหรับโปรตีน วันนี้อยากกินไก่ย่างนะครับ ก็เลยสั่งไก่ย่างมากิน นะครับ โปรตีนก็เลยพุ่งพรวดพุ่งพรวดเนาะ นะครับ คาร์โบไฮเดรตนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง โอ้โห อาจเวลานี้ต้องบอกว่าง่วงทุกวันนะครับ วันนี้เกือบเที่ยงคืนละนะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ สำหรับคาร์โบไฮเดรตนะครับ แล้วก็ ต้องการ หนึ่งร้อยสี่สิบหก วันนี้คาร์โบไฮเดรตน้อยนะครับ กินแค่ ผมกินแค่ขนมจีนนิดเดียวนิดเดียว แล้วก็ข้าวเปล่า ข้าวสวยนิดเดียว แล้วก็ข้าวเหนียวถุงหนึ่ง แค่นี้ประมาณแค่นี้ครับ วันนี้คาร์โบไฮเดรตน้อยมากจริงๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นโปรตีนแล้วก็ไขมันเนาะ นะครับ มาดูในส่วนของไขมันนะครับ อยู่ ยี่สิบแปดจุดห้าสาม นะครับ ก็เกือบๆที่จะถึงเป้าเนาะ มันมีในส่วนที่ผมกินนะครับ ก็เป็นหนังไก่ แต่มันไม่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นะครับ สำหรับเนี่ย โภชนาการวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของเมนูที่ผมว่าวันนี้ผมทานอะไรไปบ้างนะครับ มื้อเช้า ตัด ไม่ได้ทานนะครับ เรามาดูมื้อเที่ยงกันดีกว่านะครับ วันนี้ทานมื้อเดียวเลยอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับ ทานไปแค่มื้อเดียวเองนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็เป็นไก่ย่างนะครับ ร้อยกรัม ผมคิดถึงห้านะครับ ก็เท่ากับครึ่งกิโลกรัม นะครับ ต้องบอกว่าอยู่ที่แคลอรี่นะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ตรงนี้ผมว่าอาจจะกินไม่ถึงนะครับ แต่ผมตีๆนะ นะครับ ห้าร้อยกรัม นะครับ แล้วก็ในส่วนของส้มตำปูปลาร้าหนึ่งจานนะครับ ผมใส่เลือกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เก้าสิบเอ็ด แคลอรี่ ต้องบอกว่าส้มตำปูปลาร้าเนี่ยแคลอรี่มันต่ำอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ข้าวขาวนะครับ ที่ยังบอกว่านิดเดียวนะครับ แต่ผมใส่ไปถึงครึ่งก็คือ ห้าสิบ กรัมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้า โอ้โห ข้าวขาวนี่ต้องบอกว่าแคลอรี่สูงอยู่นะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งถุงนะครับ เก้าสิบเจ็ด กรัม นะครับ ผมว่าข้าวขาวเนี่ย ผมเลือกผิดไม่ใช่ข้าวสวย ครึ่งครึ่งห้าสิบกรัมเนี่ย น่าจะเป็นข้าวสารนะครับข้าวขาวไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะถือว่าเราบวกเพิ่มไปแล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากข้าวเหนียวเก้าสิบเจ็ดแคลอรี่นะครับมาดูที่ขนมนะครับผมกินชินไมรสสลายปรุงรสนะครับห้าซอง อ่ามันไม่มีนะครับในส่วนของวงกลมๆนี้เนาะมันเป็นประมาณนี้ สองอันต่อถุงนะครับผมกินไปสามอันนะครับผมก็เลยตีปริมาณ อยู่ที่ห้าซองแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบแคลอรี่เดี๋ยวมัน ถั่วกับพวกข้าวขาวแล้วกันนะครับ แล้วก็มีทานลาดเถียวไปหนึ่งถุงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแคลอรี่นะครับ เอ่อผมก็คิดไปร้อยหนึ่งอย่างที่บอกนะครับมันถั่วๆไป นะครับ อ่าแล้วก็มีอยู่หมูยอผมกินไปประมาณแค่นี้เนี่ยเนี่ย มันเหลือนะครับนิดเดียวนิดเดียวลูกกินเหลือนะครับประมาณแค่นี้หมูยอทอดแต่ว่าไม่มันไม่มันอะไรนะครับ ผมตีไปสิบห้ากรัมนะครับห้าสิบแคลอรี่ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็เป็นการปั่นจักรยานวันนี้รวมถึงการเดินนะครับอยู่ที่หกร้อยเจ็ดสิบสาม ขออภัยเพื่อนๆนะครับหาวง่วงหาวหาวนอนนะครับเมื่อกี้อัดวิดีโอสอนเรื่องการตัดวิดีโอนะครับสำหรับ แอปพลิเคชัน CapCut นะครับผมกำลังลองทำเรื่องเกี่ยวกับการสอนการตัดวิดีโออยู่เนาะ นะครับก็ สุดท้ายนะครับวันที่ห้าสิบห้าแล้ววันนี้นะครับห้าสิบห้าขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อบ้านสตอรี่เราเสมอมานะครับวันนี้ผมต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับเพื่อนๆไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย วันนี้ข้อมูลอาจจะน้อยนิดนึงเนาะเพราะว่า ไม่ได้ทานอะไรเยอะแยะนะครับแล้วก็ทานแค่มื้อเดียวเท่านั้นนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ